มาก่อนเลย สี่สิบจุดศูนย์ คูณสอง คูณสองไปก่อน เอาแล้วตอนนี้ แปดสิบจุดศูนย์ โอ้โห สาวถ้ำบวกสิบไปก่อน สองสี่ศูนย์ โอ้โห แล้วฟรีมาห้าไปเลยครับผม โอ้โห
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เข้าใจ กราบสวัสดีนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมจัดทุนไปฮะหกหนึ่งศูนย์เดี๋ยวนี้จะมาจัดกันสักตาละสิบนะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปกันเลยเลยครับผมวันนี้ฮะจัดมาครับผมสาวถ้ำหน้าแดงมาหนึ่งหน้าเหลืองมาสี่ครับผมฟรีมาหนึ่งหน้าแดงมาสามเอาแล้วตอนนี้จัดกันไปหน้าเขียวมาหนึ่งโอ้โหฟรีก็มาครับผมจัดไปหน้าแดงมาสองอีกแล้วหน้าม่วงมาหรือเปล่าฟรีมาหนึ่งครับผมอือเอาแล้วฮะตอนนี้รัวๆกันไปครับผมโอ้โหหน้าแดงมาหนึ่งหน้าเหลืองมาหนึ่งหน้าเขียวมาหนึ่งจัดไปสิบก็มาหน้าเหลืองก็มีอ่ะแล้วตอนนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองครับผมฟรีมาหนึ่งมาสองฮะจัดไปหน้าแดงมาสองโอ้โหเจมาหรือเปล่าคิงไม่มาครับผมคิวมาไหมคิวไม่มาจัดไปหน้าแดงมาสามฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งแดงมาสองแดงมาสองอื้อหือหน้าเขียวก็มาหน้าม่วงก็มีเอาแล้วตอนนี้รัวๆกันไปครับผมอื้อหือ สาวถ้ำมาสาวถ้ำจัดฟรีมาสอง แดงมาหนึ่งแดงมาหนึ่งเอาแล้วสาวถ้ำหน้าม่วงมาสามโอ้โหแดงมาสองก่อนเลยแดงมาสองโอ้โหหน้าเขียวมาบวกเจบวกเจ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์คูณสองหน้าม่วงมาอีก สามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์คูณสาม สิบสามจุดห้าศูนย์ก็มาหน้าเหลืองโอ้โหคิวมาคิวมาสามสิบสอง สี่แปดศูนย์เอาแล้วตอนนี้ สองพันสี่ สองพันสี่ หน้าเหลืองมาหรือเปล่า จัดกันไปอย่างนี้ครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้สองร้อยไปแล้วฮะสองร้อยไปแล้วครับผมจัดไปสามร้อยไปแล้วฮะ สามร้อยไปแล้วสี่ร้อยไปแล้วครับผมสี่ร้อยไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบโอ้โหทะลุห้าร้อยไปแล้วครับผมตอนนี้จัดกันไปรัวๆยาวๆเลยยาวๆครับผมหกร้อยไปแล้วฮะ จัดไปโอ้โหสองพันสี่ครับผมไม้นี้สองพันสี่ครับผมตึงจัดจัดตึงครับผมเอาแล้วฮะสาวถ้ำของเรา จัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหแล้วตาตาละสิบไม่ได้การแล้วฮะตาละสิบไม่ได้การต้องจัดไปตาละร้อยเลยครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปฮะ หน้าม่วงมา หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ แปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ก็มาร้อยก็มีห้าสี่ศูนย์ก็มาคูณสี่ เอ บวกสาวถ้ำสี่แปดศูนย์คูณห้าเอาละตอนนี้จัดกันไปยาวๆพันหนึ่งพันหนึ่งเอาละครับผมหน้าแดงมาหน้าแดงมาสองหน้าม่วงมาสองจัดไปฟรีมาหนึ่งเอาโหสาวถ้ำของเราจัดสิบมาหรือเปล่าสิบไม่มาครับผมโอ้โหหน้าม่วงมาสามฮะฟรีมาหนึ่งมาสองตอนนี้บวกมาสามพันหนึ่ง สามพันหนึ่งนะฮะตอนนี้หน้าเขียวหรือเปล่าบวกสาวถ้ำ จัดมาอย่างนี้ฮะสาวถ้ำมาสองครับผม ฟรีมาหนึ่ง หน้าเหลืองมาสองหน้าม่วงมาสามหน้าแดงจัดบวกฟรีหรือเปล่าบวกฟรีไหมเจมาก่อนเลย สี่สิบจุดศูนย์คูณสองคูณสองไปก่อนเอาแล้วตอนนี้ แปดสิบจุดศูนย์ โอ้โหสาวถ้ำบวกสิบไปก่อนสองสี่ศูนย์โอ้โหแล้วฟรีมาห้าไปเลยครับผมโอ้โห จัดฟรีไปอีกสิบสองครับผมตึงๆกันไปเลยฮะตอนนี้คูณสองไปก่อนหน้าเขียวมา J มาคิงมา หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่คูณสี่ J ก็มาสิบก็มีเอาแล้วตอนนี้ไปแล้ว หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนครับผมโอ้โหฟรีเหลือเก้าฟรีเหลือเก้า สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ A มา A มา พันเจ็ด พันเจ็ด คูณสิบ พันเจ็ด คูณสิบไปครับผมฟรีเหลือเก้าเหลือแปดจัดกันไปรัวๆรัวๆเลยฮะตอนนี้ ไปครับผมจัดกันไปยาวๆยาวๆโอ้โหยาวแล้วครับผมหน้าแดงมาหนึ่งหน้าเหลืองมาสองหน้าเหลืองมาสองจัดไปหน้าเขียวมาสามสิบก็มาหน้าเขียวก็มีคูณสิบคูณสิบไปก่อนสิบมาห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ฟรีเหลืออีกสองฟรีเหลืออีกสอง สองสี่ศูนย์มาคูณสิบสี่ J ก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบคูณสิบหกหน้าเขียวจัดไปเก้าหกศูนย์โอ้โหคูณสิบแปดคิวมาบวกสาวถ้ำหนึ่งร้อยแปดสิบเอาแล้วตอนนี้หน้าเขียวมาบวกสาวถ้ำสามพันสอง สามพันสองโอ้โหคูณยี่สิบสองโอ้โหจัดไปหนึ่งหมื่นโอ้โห เอาแล้วตอนนี้สี่พันสามก็มาคูณยี่สิบหก จัดกันไปอย่างนี้ครับรัวๆเลยฮะสองพันแปด สามพันไปแล้วครับผม สามพัน สามพันเจ็ด สามพันแปด สามพันเก้า สี่พันไปแล้ว สี่พัน สี่พันโอ้โห ฟรีเหลืออีกสอง สองหมื่นเก้าสิบอื้อหือนะฟรีเหลืออีกสองครับผมจัดกันไปรัวๆเลย คิวมาสองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบคูณยี่สิบแปด คูณยี่สิบแปดฟรีครั้งสุดท้ายฟรีครั้งสุดท้ายจัดมาอื้อหือ แปดพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสองไปเลยครับผม สองหมื่นสองฮะ จัดกันมาอย่างนี้ฮะตึงๆกันเลยครับผมสาวถ้ำของเราโอ้โห สำหรับวันนี้นะฮะ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะบวกมา สองหมื่นห้าพัน นะผม สองหมื่นห้าพัน ชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะตึงๆครับผม สองหมื่นห้าพัน ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ